นัดไฟกับพี่ๆทีม Beyond นะฮะ
ก็มาลุยกัน
ไปลุยกันดีกว่า
ฝีมือเราที่หนึ่งเยอะ
เขามาช้าเราถึงนี่
เออ
ได้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้อย่างเงี้ยสวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะฮะอัดมานัดไฟกับพี่ๆทีม Beyond นะฮะว่าจะมาโชว์ขุมพลังของ Audeze Mobius นะครับผมวันนี้ก็พาเพื่อนร่วมทีมมานะฮะพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมไหม
พร้อมอยู่
เย็บ นอนกันยังเนี่ย สวัสดีครับพี่ทัช พร้อมยังพี่
มาท้าเลยเหรอ
ใช่ นี่พร้อมแล้วนะครับพามาหมดทีมเลยนี่เป็นไง
ก็มาลุยกัน
ไปลุยกันดีกว่า ก็ตอนนี้ทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับผมพี่ทัศน์พร้อมยัง
ตัดมาเลย
เป็นไงพวกเราพร้อมยัง
Let's go ดิวะ
ได้จะเล่นไม่ได้นะถ้าลืมเสียบไมค์นะฮะนี่นะผมสะดวกสบายนะฮะนี่เพิ่มเสียงหูฟังตรงนี้ได้เลยนะฮะไม่ต้องพับจอไปมาก็จะถอดเข้าถอดออกทำไมนะพร้อมแน่ปะเนี่ยฮะ
พร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ได้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
โถเมตงเมต้าไม่ต้องไปสนใจมันฝีมือเราที่หนึ่งเยอะ
เขามาช้าเราถึงนี่
เออ
เรา
ใจเย็นชัดเจ๋ว
สบายเราเจ้าบ้านฮะ
พูดอะไรนะ
พูดดังขนาดนี้ยังไม่ได้ยินอีกเหรอ
ได้ยินแม้กระทั่งเสียงย่า
อยากได้ยินบ้างอ่ะ
อยากได้ยินบ้างก็ต้อง Audeze Mobius สิครับผม
ยืมใส่ได้ไหม
เดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวเอาไปลองใส่เลยจะได้รู้ว่ามันดียังไง
นี่ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เสียงเท้าเพื่อนยังไม่ได้ยินเลย
เออ
อื้ออึงอ่ะ
ได้ยินเหรอฮะ
ได้ยินไกลแบบคมชัดดังกริบลองเล่นโหมด 3D ป่ะล่ะ 3D ตัวนี้บอกเลยว่าสุดยอด
เปิดตรงไหนอ่ะเปิดตรงไหน
เปิดตรงนี้ข้างๆข้างหน้าเลยเนี่ยข้างหน้าไมค์
คำว่า center อย่างนั้นเหรอ
มี center มี auto มี manual
เมื่อกี้บอกว่า center
ลองเปิดดูลองเปิดดู
เราเดินไปไหนเขาก็ไม่ได้ยินเสียงแล้วหรอกไปเร็ว
เราเปล่าไม่ได้ยินเสียง
เออน่าจะเราไม่ได้ยิน
เราเดินไปไหนเขาไม่ได้ยินเสียงเราหรอก
เฮ้ยเราต้องไปบีแล้วจังหวะเนี้ยโอ้ย
สวย
เขาเห็นเราเรื่องไงวะ
100 เมตร100 เมตร
เล่นอย่างนี้ถอดหูฟังเล่นเถอะเราอะ
หลุดเลย ถอดแล้วเนี่ยหลุดเฉยเลย
ข้างหลังอะไม่เห็นหรอข้างหลังอะ
ไม่
ทำไมไม่ได้ยินอะ
ไว้ก่อนไว้โอ้โห
เอาจริงยังทีม
ไม่เอาจริงอ่ะจะเอาหูฟังเขาเนี่ย
เอาจริงมา เออ
ผมให้ยืมเอาไหมล่ะ
ไม่ได้เลยตอนเนี้ยออฟลั่น
มีเหลือสักตัวไหมอ่ะ
มีเหลือที่มั่นคงแกดเจ็ตครับผม นะครับเปิดออนไลน์สั่งซื้อตอนนี้เลยไหมจะได้เอามาใช้เจอกัน
ซื้อได้ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่
คุณพระ คุณทำกับผมแบบนี้ไม่ได้หูฟังผมไม่ดีคุณยังทำร้ายผมอีกเหรอเฮ้ยเขารู้ว่าเรามาตรงนี้เปลี่ยนทางดิ
เขาควรจะรู้แหละเราเดินกันโคมคามขนาดนั้น
เอ๊ะสวยได้ยินทุกท่วงท่าในการเดิน <laughs> สุดยอด
ไม่ฟังอ่ะเราอ่ะ
โอ้โหหูฟังมันคนละระดับกัน
แย่
เขาเรียกว่าหูฟังดีมีชัยไปกว่าครึ่งฮะ เออ
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
หูฟังดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับผม Audeze Mobius เนี่ยสุดยอดครับผม เสียงชัดคมกริบนะเราเลือกต่อเป็น AUX ก็ได้หรือว่า Bluetooth ก็ได้ แล้วก็มีโหมด 3D ให้เราเล่นแบบหลากหลายมากๆ คุ้มค่าโคตรๆสำหรับหูฟัง gaming
เออ
ที่สามารถดูหนังฟังเพลงได้
มันก็แข่งกับโทรศัพท์ได้ดิ
เออ ได้ดิ
ได้ปะ
ใช่
ฟังเพลงบน BTS หล่อๆเลยนะ
เออ ก็เดินแบบใส่หูฟังแบบโก้ๆเลยแบบ ให้เขารู้เลยว่าเราใช้
เออ
Audeze
เออ
งั้นถ้าพี่อยากลองอ่ะ
เดี๋ยว มันคงแกดเจิตเลยครับผมนำเข้าโดย Deco 2000 ครับผม ออนไลน์ได้เลย
อยู่นี่ก็ซื้อได้
ใช่ ให้เขามาส่งได้เลย จัดเลย จัดเลยเนี่ย 5 ตัว สบายๆ
ตังค์ไม่พอ ยืมตังค์ก่อนได้ไหม
ไม่มีเหมือนกันตอนนี้ อ่ะก็ชนะทีม Beyond ไปเรียบร้อยนะฮะ เป็นไงวันนี้สนุกว่ะ แต่หูฟังดีไหม
แจ่มมากได้มาลองแล้วอยากจะซื้อเองแล้วล่ะ
เออ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะฮะ เดี๋ยวเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย see you นะครับ บ๊ายบาย